ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกล้องตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นที่ฮือฮาพอสมควรเลยในช่วงเปิดตัวนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆก็เงียบหายไปนะไม่รู้ว่า เพราะอะไรเหมือนกันนะครับซึ่งกล้องตัวนั้นนะครับก็คือเจ้า Insta สามร้อยหกสิบ ONE R หนึ่ง Inch Edition นั่นเองนะฮะที่ผมกำลังถือถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละความเฟี้ยวของมันเนี่ยก็คือการที่มันใช้เซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วนะแล้วก็เป็นการ co-engineering กับทาง Leica ด้วยนะครับเฟี้ยวจัดโดยในคลิปนี้นะครับผมก็ตั้งใจที่จะทำออกมาให้มันเป็นแนว vlog ไปเลยนะก็ขออนุญาตใช้งานร่วมกับตัวไมค์ Comica Boom เอ็กซ์ ดี นะครับเพื่อคุณภาพเสียงที่คงที่นะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าพอได้ใช้งานเจ้ากล้องตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้จริงขนาดไหนนะครับแบบเวลาที่เราจัดเป็นกล้องเซตเล็กๆไว้เพื่อท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แน่นอนตามสไตล์ WORDOR นะฮะจะ test กล้องทั้งทีก็จะขอถ่ายเป็น Portrait Video ไปด้วยเลยนะครับซึ่งผมก็นัดน้องนางแบบไว้นะตอนนี้ก็ late แล้วแหละเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปหาเขากันครับผม ไป ตายแล้ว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  ครับตอนนี้เราก็อยู่กับนางแบบของเรานะฮะน้องเจนนะครับเหตุผลหลักๆเลยนะครับทุกคนที่ผมเลือกน้องเจนมาถ่ายในวันนี้ก็คือ ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับโจโจ้อยู่แล้วนะตัวยงเลยแล้วพอเห็นคลิปนั้นแล้วแบบว่าต้องต้องน้องคนนี้แล้วอะทุกคนต้องน้องคนนี้แล้วอะปกติเจนเป็นแฟนการ์ตูนโจโจ้ด้วยป่ะครับ
จริงๆอะเอาจริงๆคือเพิ่งมารู้จักเมื่อปลายปีที่แล้ว เพราะว่าเพื่อนกลุ่มเพื่อนน้องอะเขามีคนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโจโจ้ขึ้นมาแต่เราตอนนั้นยังไม่เคยดูแต่ตอนนั้นเราก็ไปหาดู
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็เลยก็เออชอบถูกจริตกันก็ก็เลยอืม
ต้องอย่างนี้สิครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะขอใช้กล้อง Insta วัน อาร์ วัน Inch Edition เนี่ยนะครับชื่อเรียกยากเหลือเกินในการถ่าย Portrait Video นะครับกับน้องเจนนะก็ผลจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะหวังว่าตอนนั้นน่าจะตัดเสร็จแล้วนะ
Got to move, got to be swinging. Somebody's always ringing on the bell, but they're selling you sandbags and threat. Don't fall, don't fall. Got to pick it up. Got to pick it up. No, I never play around, but I'm always game. Got to.
Got to shake, got to move, got to shake.
วันนี้ได้น้องเจนมาเป็นแบบนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องเจนมากนะครับ บอกเลยว่าถ่ายง่ายมากๆนะ น้องเจนที่แบบว่า คือแบบคือผมไม่ต้องทำอะไรมาก ผมไม่จำเป็นต้องสั่งน้องเขาเลย ดีมากนะ เวลาเรามีนางแบบที่แบบ acting เป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเราก็โฟกัสกับ movement กับการถ่ายอย่างเดียวนะ แบบปลื้มจัดๆนะครับ วันนี้ก็ทุกคนสามารถไปติดตามน้องเจนได้ทาง
มี Instagram นะคะ ชื่อว่าเจนโฮโฮค่ะ แล้วก็ Facebook กับ YouTube ชื่อว่า เจ ที Style ค่ะ
ครับเฟี้ยวฟาวแน่นอนก็ขอขอบคุณน้องเจนอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับไหว้ได้มือเดียวนะครับไม่มือถือไม้นะฮะบ๊ายบาย เฮ้ยน้องเจนขอไม้ขึ้นก่อนเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงโหมดที่ผมอยากจะทดลองถ่ายมากที่สุดเลยนะ ก็คือโหมดที่เป็นการใช้งาน Hyperlapse นะครับ ด้วยโหมด Time Shift กับ Time Lapse นะ ผมตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าใช้โหมดไหนแล้วมันจะ work กับการถ่าย Hyperlapse นะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานทั้งคู่เลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกไว้ให้ว่าเป็นโหมดไหนนะครับ
คือหลังจากที่ได้ไปทดสอบมานะครับผมก็พบว่าโหมด Time Shift เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับตัว mod หนึ่ง นิ้วสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายเป็น Hyperlapse อย่างในตัวอย่างที่เปิดอยู่นี้เนี่ยนะครับก็ต้องใช้เป็นโหมด Time Lapse นะ พอเราเริ่มเดินเนี่ยกล้องมันก็จะทำการประมวลผลภาพให้เป็น Hyperlapse เนียนๆให้นะครับ และพอตั้งกล้องนิ่งๆเนี่ยก็จะเป็นการถ่าย Time Lapse ธรรมดานะ
อ่ะครับก็ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะมาทดสอบความสามารถในการถ่ายวิดีโอในสภาพแสงน้อยนะครับ แล้วผมก็จะทดสอบโดยการเปรียบเทียบกับตัว ที่มีขนาดเซ็นเซอร์เล็กกว่านะครับ อย่างตัว โฟร์ เค Wide Angle นะว่าพอเปรียบเทียบกันดูแล้วเนี่ยมันจะเห็นความต่างได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน
ในส่วนของการถ่ายในสภาพแสงน้อยนะครับ อันนี้ผมตั้งให้เป็นแบบ auto และเป็นโหมดสี Log ทั้งคู่เลยนะ ผลที่ได้ออกมาจากทั้งสอง mod นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทางฝั่งที่เป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วเนี่ย ภาพจะใสกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ในขณะที่ฝั่ง mod โฟร์ เค Wide Angle ที่มีขนาดเซ็นเซอร์เล็กพอๆกับกล้องมือถือเนี่ย จะมี noise ขึ้นมาเยอะเลย และสูญเสียรายละเอียดไปพอสมควรเลยครับ เออแต่แปลกอย่างหนึ่งนะ คือฝั่ง mod โฟร์ เค Wide Angle เนี่ยกลับให้สีสันที่ดีกว่าฝั่งเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วแฮะ อันนี้ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ
น่าจะเพียงพอนะฮะสำหรับวันนี้ เอาจริงตอนนี้ที่ถ่ายมาทั้งวันเนี่ยก็ยังไม่เห็นไฟล์นะครับ ต้องกลับบ้านไปไปดูในคอมอีกทีนึงนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูไฟล์กับข้อสรุปต่างๆนะครับ ว่าผมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Insta สามร้อยหกสิบ วัน อาร์ วัน Inch Edition ตัวนี้บ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลย
โดยสรุปเนี่ยผมก็คิดว่าอันดับแรกเลยอะครับคือ mod ตัวนี้เนี่ยให้ skin ที่แน่นขึ้นกว่าตัวเซ็นเซอร์ขนาดเล็กเยอะเลยนะแล้วกล้องตัวนี้นะครับก็เหมาะเลยทีเดียวนะที่จะเอาไปจับคู่กับกล้อง compact ตัวอื่นในท้องตลาดอย่างเช่นเจ้า ซี วี วัน นะครับด้วยเลนส์ของกล้อง compact ตอนนี้เนี่ยช่วงระยะกว้างสุดมันก็ยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่อะนะเพราะงั้นกล้องตัวนี้ก็จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ให้เราได้ครับที่สำคัญก็คือมันจะช่วยให้เราถ่าย hyperlapse ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะครับยกถือเดินถ่ายแบบสบายๆได้เลยหรือแม้กระทั่งที่จะเอามาถ่ายช็อต vlog เดินพูดแบบชิวๆไม่ต้องกังวลเรื่องกันสั่นใดๆอะนะแล้วก็ใช้พวกกล้อง compact เนี่ยในการเอาไว้ปั้นช็อต B-roll สวยๆแทนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของระบบกันสั่นของแบรนด์นี้นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบ mood ภาพแบบใช้ Steadicam นะที่จะให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องร่อนนะที่ไม่กันทุกความสั่นไหวแบบหมดจดจนเกินไปนะครับภาพที่ออกมาก็จะให้ความรู้สึกที่นิ่มนวลมากกว่าระบบกันสั่นของแบรนด์อื่นนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็คือแบบส่วนตัวมากๆนะใครชอบสไตล์กันสั่นแบบไหนอันนี้ก็ต้องลองตัดสินด้วยตัวคุณเองนะครับผมและข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือพอเราใช้โหมดสีที่เป็น Log แล้วเนี่ยสีจะมีความจืดมากจนเกินไปนะใน mod ตัวนี้แล้วดึงกลับมาให้เป็นแบบปกติยากมากๆนะซึ่งถ้าใครใช้ mod ตัวนี้ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นโหมดสีปกติจะดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ